สวัสดีครับ ผมสมชายประจักษ์สูตร กรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Focus เราเป็นผู้นำเข้ากล้องวงจรปิดอุปกรณ์ AI IoT ยี่ห้อชั้นนำของโลก มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เรามีทีมช่างวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ เรามีศูนย์บริการ call center ให้บริการ 24 ชั่วโมง แล้วเราก็ยังบริจาคกล้องวงจรปิดให้หน่วยงานต่างๆ ช่วงโควิดนี้เราก็มีการครับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งหน่วยงานต่างๆ เรามีการพัฒนาแพลตฟอร์ม ล่าสุดนะครับ เรานำเข้าหุ่นยนต์ยี่ห้อคินนอน ซึ่งเป็นหุ่นยนต์เกี่ยวกับการให้บริการส่งอาหารนะครับภัตตาคารร้านค้า แล้วก็ห้างสรรพสินค้า เป็นยี่ห้ออันดับหนึ่งของประเทศจีนมี Market Share ถึง 48%จุดเด่นของคินนอนนะครับ มีความคงทน มีความเสถียรนะครับ ใช้งานง่าย มีรุ่นที่สามารถติดต่อกับลิฟต์โดยสารนะครับ และยังมีประโยชน์ในการใช้กับโรงพยาบาลนะครับ สามารถใช้ส่งยาส่งอาหารกลับไปให้ผู้ป่วยนะครับ แล้วหุ่นยนต์สามารถพูดภาษาไทยได้ สามารถสนทนากับแขกได้นะครับ เจ้าของธุรกิจ โรงแรม โรงพยาบาลนะครับ รีสอร์ท ผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับ ขอเชิญทุกท่านมาชมหุ่นยนต์คินนอนที่บูธ Digital Focus ซึ่งในงาน TRAFS นะครับ จัดเป็นปีที่ 16 แล้วนะครับ วันที่ 20 ถึง 23 ตุลาคมนี้ที่ไบเทคบางนา พบกันนะครับ ขอบคุณครับ